ในช่วงก่อนสงครามนโปเลียนหรือ Napoleonic War เพียงไม่กี่ปีนะครับได้เกิดสงครามที่มีชื่อว่าสงครามพันธมิตรครั้งที่หนึ่งอันเป็นการต่อสู้ระหว่าง ฝรั่งเศสกับแทบจะทั่วทั้งยุโรปนะครับเพื่อจัดการกับระบบประชาธิปไตยซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือเป็นภัยคุกคามนะครับกับยุโรปเพราะว่ายุโรปสมัยนั้นนะครับ เป็นแทบจะระบบกษัตริย์ทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ในสงครามครั้งนี้นะครับได้มีการใช้กลยุทธ์ต่างๆมากมายนะครับหนึ่งในนั้นนะครับแน่นอนครับผมนะมีสายลับด้วย และก็ได้มีนะครับสายลับคนหนึ่งนะครับของฝรั่งเศสได้ลักลอบเข้าไปในอาณาจักรของปรัสเซียนะตอนนั้นซึ่งยังไม่รวมเป็นประเทศเยอรมันนะครับทว่าเขาก็ปลอมตัวได้ไม่เนียนแล้วก็ถูกทางปรัสเซียเนี่ยจับจนได้แล้วเมื่อทหารปรัสเซียถามเขานะครับว่าเขาได้ซ่อนจดหมายที่เอาไปส่งไว้ที่ไหนคำตอบที่ทหารปรัสเซียได้ยินนะครับก็แทบจะทำให้พวกเขาเนี่ยอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ชายฝรั่งเศสคนนั้นนะครับได้บอกว่า เอกสารน่ะอยู่ในท้องของฉันนี่แหละเอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับ Iron_คอท วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งนะครับในช่วงก่อนสงครามนโปเลียนเพียงไม่กี่ปีนะครับเขามีที่มาและความสำคัญอย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของเขาให้ฟังกันนะครับผม โดยชื่อของชายคนนี้นะครับเขามีชื่อว่าทาฮาซึ่งชื่อนี้นะครับเหล่านักประวัติศาสตร์รุ่นหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วล่ะครับว่าเป็นชื่อจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ฉายาของเขานะครับที่ผู้คนยุคนั้นเนี่ยใช้เรียกเขาเนื่องมาจากการที่เขานะครับต้องกินถึง1ใน4ของวัวตัวผู้เลยนะครับในแต่ละวันเพื่อประทังชีวิตซึ่งหลายคนที่ฟังถึงตรงนี้นะครับก็น่าจะสงสัยแล้วนะครับว่าไอเนี่ยมันจะอ้วนหรือเปล่าวะถ้าว่าทาฮานะครับเขาก็มีน้ำหนักนะครับไม่เคยเกิน100ปอนด์หรือแค่45กิโลเท่านั้นเองครับผมนะซึ่งเป็นที่น่าประหลาดมากเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบของเรื่องนี้กันดีกว่านะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นโดยเริ่มตั้งแต่ต้นตั้งแต่เขาเกิดเลยนะครับผมทาฮานะครับได้เกิดใกล้กับเมืองลียงของฝรั่งเศสในปีค.ศ. 1772 ซึ่งในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นนะครับเขาก็ต้องกินอาหารจำนวนมากอย่างที่บอกไปนะครับ1ใน4ของวัวตัวผู้ในแต่ละวัน มันก็ทำให้พ่อแม่ของเขานะครับเลี้ยงเขาไม่ไหวนะครับก็เลยไล่เขาออกจากบ้านนะครับหลังจากที่เขาถูกไล่ออกมานะครับทาฮาเนี่ยก็ได้ร่อนเร่หิวโซไปทั่วเลยจนกระทั่งเขานะครับก็ได้เข้าร่วมกลุ่มโจรและโสเภณีเพื่อขอทานและขโมยอาหาร แต่ด้วยร่างกายที่ไม่ปกติของเขานะครับทำให้อาหารที่เขามีนั้นไม่พอกินสำหรับเขาทาฮาจึงคิดขึ้นได้นะครับว่าถ้างั้นก็ใช้ความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยหาเงินเลยกันละกัน คิดได้ดังนั้นนะครับทาฮานะครับก็ได้ไปเป็นนักแสดงเร่ร่อนนะครับเพื่อดึงดูดฝูงชนโดยการแสดงของเขาเนี่ยก็ไม่ได้กินแบบว่าธรรมดาธรรมดานะครับแต่จะเป็นการกินแบบที่ให้คนดูนะครับเอามาให้ไม่ว่าจะเป็นแมวงูหรือแม้กระทั่งตะกร้าครับผมนะครับผมตะกร้านี่แหละครับตะกร้าไม้นี่แหละทำให้สุดท้ายนะครับในปี 1788 เขานะครับก็ได้พบกับปัญหาลำไส้อุดตันจนได้มาพบหมอกันเลยทีเดียวนะครับโดยคุณหมอนะครับก็ได้ให้ยาถ่ายที่รุนแรงที่สุดของฝรั่งเศสณตอนนั้นนะครับให้ทาฮาเนี่ยได้กินจนกระทั่งทาฮานะครับก็สามารถกลับไปเป็นนักแสดงข้างถนนได้เหมือนเดิมนะครับโอ้โหถ้าเป็น เราสมัยนี้เนี่ยจะรอดหรือเปล่าวะ <laughs> ต่อมานะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสแล้วก็สงครามที่ตามมาอีกมากมายทำให้อาหารณตอนนั้นนะครับขาดแคลนอย่างมากแต่ความซวยของทาฮายังไม่จบนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยังถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารอีกโอ้โหนี่มันซวยซ้ำซวยซ้อนนี่หว่า จากบันทึกนะครับได้กล่าวว่าทาฮาเนี่ยเขามีอาหารไม่พอกินจนถึงขั้นต้องไปขอรับงานยามแทนเพื่อนนะครับเพื่อหาของกินและสิ่งนี้นะครับมันก็เลยทำให้ทาฮาเนี่ยมีสภาพที่อ่อนเพลียเป็นอย่างมากจนกระทั่งทางกองทัพฝรั่งเศสนะครับต้องเข้ามาดู แล้วก็จะให้ทาฮานะครับไปเป็น spy เพราะว่าเวลาที่ทาฮาเขากินอะไรเข้าไปแล้วใช่ไหม ปรากฏว่าเวลาเขาอึออกมานะครับ เอกสารสมมติว่าถ้าเขากินกระดาษเข้าไปอ่ะ เอกสารที่เขาอึออกมานะครับมันยังอ่านได้อยู่นะ นี่ถือเป็นความสามารถพิเศษเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าถามว่าผมอยากได้ไหม ผมไม่เอาดีกว่านะครับ <laughs> แล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้ไปเป็น spy แล้วก็ส่งข้อความอย่างที่เล่าไปในช่วงต้นนั่นแหละครับแต่ว่าจดหมายที่ทหารปรัสเซียได้นะครับก็ไม่ใช่จดหมายสำคัญอะไรหรอกเพราะเป็นแค่จดหมายที่ส่งไป confirm ผู้รับนะครับว่าทาฮาเนี่ยสามารถเป็นสายลับได้แต่สุดท้ายนะครับก็ไม่สำเร็จนะครับผม แล้วก็ ถือว่ายังโชคดีนะครับที่ทาฮาเนี่ยเขาถูกปล่อยตัวออกมาอยู่แต่ก็ไม่ได้กลับไปเป็นทหารอีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับในปี 1798 ครับผมนะที่โรงพยาบาลเดิมกับที่เขาไปรักษาก่อนหน้านี้ตอนลำไส้อุดตันนั่นแหละครับทาฮาเนี่ยก็ได้เข้ามาเพื่อรักษานะครับเนื่องจากว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างนะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าอะไรแต่สุดท้ายนะครับด้วยความอ่อนแอหรืออะไรก็ตามนะครับทาฮานะครับก็ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาล ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับเอ็มทิเซอร์แห่งนี้แหละนะครับผมเอาละครับผมก็มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทาฮาเนี่ยมีรูปร่างเป็นยังไงเอาละผมก็จะมาบรรยายให้ฟังพร้อมกับภาพประกอบที่ผมจะวาดต่อไปนี้นะครับเอาละครับผมอย่างแรกนะครับเขาผอมและมีน้ำหนักไม่เกิน45กิโลกรัมนะครับหรือ100ปอนด์ ก็ถือว่าผอมมากนะถ้าเทียบกับอาหารที่เขากินเนี่ย สองนะครับเขามีปากกว้างผิดปกติเรียกได้ว่ากว้างประมาณ4นิ้วนะครับ 3. ฟันเนี่ยมีรอยเปื้อนอย่างหนัก มีรอยเปื้อนมากก็แน่นอนแหละครับโอ้โหกินแมวกินงูขนาดนั้น 4. มีผิวหนังห้อยหลวม อันนี้ก็น่ากลัวนะครับ 5. ตัวของเขาเนี่ยร้อนมากนะครับเพราะว่าร่างกายของเขาเนี่ยย่อยอาหารอยู่ตลอดเวลา 6. มีกลิ่นตัวเหม็นตลอดเวลาซึ่งถ้าถามว่าเหม็นขนาดไหนนะครับ ตามบันทึกนะครับก็ได้บอกครับว่าเหม็นแบบว่าถ้าอยู่ใกล้มากกว่า29เนี่ยก็จะได้กลิ่นทันทีโอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย7นะครับตาและแก้มของเขาเนี่ยแดงก่ำโอ้โหถือว่าเป็นสภาพร่างกายที่น่าสงสารมากจริงๆนะครับทาฮาเนี่ย เอาละครับเราบอกสภาพ ร่างกายภายนอกไปละเดี๋ยวผมจะมาบอกบรรยายนะครับสภาพร่างกายภายในของเขาบ้าง โดยหลอดอาหารของเขานะครับมีความกว้างกว่าปกตินะครับผม ถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์แล้วยังไม่ลืมความรู้ที่ครูของคุณสอนมานะครับหรือว่าที่คุณอ่านคนเดียวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็จะจำได้นะครับว่าที่คอของเราเนี่ยจะมีหลอดลมกับหลอดอาหารใช่ไหมล่ะ ซึ่งหลอดอาหารของทาฮาเขาเนี่ยกว้างผิดปกตินะครับจนถ้ามองลงปากนะครับจะเห็นถึงกระเพาะอาหารเลยทีเดียวโอ้โหคือแบบว่าน่ากลัวนะน่ากลัวมาก ต่อไปนะครับขากรรไกรของเขาเนี่ยกว้างมากถึง4นิ้วนะครับ ตับและถุงน้ำดีของเขาเนี่ยใหญ่ผิดปกติด้วยนะ แล้วก็4นะครับ ในร่างกายของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยหนองและจากการสันนิษฐานนะครับของเขาเนี่ยหมอจึงสันนิษฐานว่า ทาฮานะครับมีพยาธิอยู่เต็มร่างกายเลยเนื่องจากการที่เขาเนี่ยกินอะไรก็ไม่รู้นะครับไม่เลือกกันเลยทีเดียวซึ่งนี่ก็ถือเป็นชีวประวัติที่น่าสงสารนะครับของชายคนหนึ่งในยุค ที่ฝรั่งเศสกลายเป็นสาธารณรัฐนะครับผมนะ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมก็หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับรอดูคลิปต่อไปนะครับวิทยาศาสตร์ในแนวของผู้รู้สงครามจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามได้ในช่อง Iron คอท ครับผมนะ